สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW จะพาท่านผู้ชมมาปลูกต้นครีบปลาวาฬกันนะคะ ครีบปลาวาฬถามว่าเราจะปลูกด้วยกระถางทรงไหนดี เมื่อเราทดลองปลูกในกระถางทรงกลมนะคะ ต้นของเขาเรามาดูรากกันก่อนค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นเง่านะคะ เง่าของเขาที่เกิดเป็นข้อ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 ถามว่าเราใช้กระถางทรงกลมนะคะ มาปลูกมันก็จะเกิดปัญหาว่าเขาไม่ยืด วันนี้เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นกระถางทรงยาวแบบนี้ค่ะ ครีบปลาวาฬนี่ลักษณะเด่นของเขานะคะ อันนี้เป็นใบเก่าแก่ที่มันแหว่ง อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ ความใหญ่ของเขาก็เข้ากับฝ่ามือแล้วนะคะ มีความน่ารักก็คือคงทน แล้วก็ที่สำคัญก็คือความใหญ่ของเขานั่นเองค่ะ ใบของเขาใหญ่มาก เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนที่อยู่ให้เขาใหม่ นี่นะคะก็เป็นเง่าของเขานะคะที่มีการ อันนี้ก็คือเป็นใบแรกนะคะที่แตงโมแยกมาก็คือจะมีตำหนิใบแรกของเขาก็ยังอยู่นะคะ แล้วที่อันนี้ก็เป็นหน่อแยกซ้ายแยกขวาแบบนี้ค่ะ จริงๆถามว่าเป็นไม้ที่สามารถโชว์โขดเลี้ยงก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าโขดของเขาก็จะมีความแข็งแรง แรกๆเราปลูกเลี้ยงโชว์ขวดนะคะ แต่ตอนหลังเราก็จะ อันนี้ก็เป็นหน่อที่แยกออกมา อันนี้เราจะดูว่าแยกมาจากส่วนไหน นี่ อันนี้ก็คือแยกมาจากส่วนนี้นั่นเองนะคะ นี่ หน่อของเขาก็จะทิ่มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่ขนาดของกระถาง แต่ถามว่าเราสามารถจัดทรงให้ของเขาโค้งงอได้ เราก็สามารถทำได้ อันนี้ก็เป็นงอที่แทงกับกระถางแล้วเขาไปไม่ได้นะคะ ก็จะเกิดการชะงัก เราก็จะมาเกิดตรงนี้แทน นี่นะคะ วิธีการปลูกเราก็จะปลูกแบบนี้เลยค่ะ ให้อยู่ในกระถางยาวๆ เพื่อที่จะหน่อเขาก็จะได้ยืดได้นะคะ อย่างกรณีนี้หน่อนี้เราก็สามารถตัดเอาไปปลูกที่อื่นก็ได้อันนี้นะคะ เมื่อเราตัดแยกก็จะหน้าตาแบบนี้วิธีการปลูกเราก็วางแบบแนวยาวแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ต้นของเขามีความสวยงาม และถามว่าหน่อนี้ทิ่มไปข้างล่างก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เลื่อน เพราะเดี๋ยวเขาก็จะโค้งหาอากาศด้านบนนั่นเองค่ะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งในการปลูกครีบปลาวาฬนะคะ ก็คือกระถางต้องมีความ ไม่มีความยาวก็ต้องมีความกว้างพอสมควรนะคะ ให้เขายืดแข้งยืดขา เพื่อที่เราจะได้ใบที่สมบูรณ์ เพราะว่าถ้าเราให้พื้นที่แคบเกินไปจำกัดเกินไป ก็จะทำให้การเจริญเติบโตบางส่วนชะงักลงนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็โปะ ดินที่ใช้ปลูกก็เป็นใบบ้านใบก้ามปูนะคะ ผสมด้วยมะพร้าวสับ นี่นะคะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็มีความสวยงามอีกระดับหนึ่งก็คือเราสามารถเปลี่ยนแปลงกระถาง ให้เป็นทรงกลมทรงยาว ได้ง่ายๆ เพื่อที่ต้นไม้เราจะได้สวยขึ้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและฟังรับชมค่ะ